เจนนี่เผยเหลือนักร้องคนเดียวที่ต่อสัญญากับค่าย ได้บทสรุปแล้วล่ะค่ะสำหรับสถานการณ์ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ก่อนหน้านี้เจอผลกระทบจากโควิดอย่างหนัก ทำให้เจ้าของค่ายอย่างสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต เปิดโอกาสให้น้องในค่ายได้เลือกว่าจะไปหรือจะอยู่ต่อ ซึ่งคนที่จะออกในช่วงนี้ก็จะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพื่อฉีกสัญญาอะไร แต่ค่ายเต็มใจและยอมรับการตัดสินใจของทุกอย่าง ล่าสุดเจนนี่ได้ออกมาอัปเดตแล้วว่า เรื่องนี้น้องๆในค่ายทุกคนได้ทำการยกเลิกสัญญากับทางค่ายหมดแล้ว เหลือเพียงโทนแฮะที่จะอยู่กับค่ายต่อ ทำให้ตอนนี้เหลือสมาชิกเพียงสี่คน คือตัวเจนนี่เอง ลิลลี่ หนูแพรว และโทนแฮะ เอาเป็นว่ารายละเอียดจะว่าอย่างไรบ้างนั้น เราต้องไปฟังกันเลยนะคะ จากที่ทางค่ายเคยแจ้งไปนะคะ ว่าค่ายยินดีที่จะยกเลิกสัญญาให้กับน้องๆ ศิลปินทุกคนของค่าย ตอนนี้น้องๆทำการยกเลิกสัญญากับทางค่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้น น้องๆจะมีอิสระในการทำเพลงลงช่อง และมีอิสระในการรับงานต่างๆด้วยตัวเองค่ะ เจนนี่เคารพการตัดสินใจของทุกคน และยินดีกับทุกความสำเร็จของน้องๆที่เกิดขึ้น ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ เจ้าของแบรนด์ท่านใด หรือเจ้าภาพที่อยากติดต่อกับงานน้อง ก็ไม่มีช่องทางการติดต่อของน้องๆ สามารถทักมาขอที่ทางค่ายได้นะคะ ตอนนี้มีน้องคนเดียว ที่มีความประสงค์ที่จะอยู่ต่อกับค่าย และมีประสงค์จะไม่ยกเลิก คือโทนแฮได้หมดถ้าสดชื่น ดังนั้นน้องโทนก็ยังคงเป็นศิลปินของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นอีกต่อไป ฝากทุกคนติดตามผลงานที่กำลังจะปล่อยในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ เพลงฮ่องกงมันไกลอยากไปห้องเธอ ทาง YouTube ของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ศิลปินของค่ายตอนนี้มีเจนนี่ เรนดี้ หนูแพรว น้องโทน รวมทั้งหมด สี่ คน และสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามาว่าจะมีการเปิดรับศิลปินเพิ่มในอนาคตไหม เจนนี่ต้องขอตอบตรงๆว่ายังไม่พร้อมค่ะ เจนนี่ขอใช้ระยะเวลา หก เดือนนี้ ในการพักผ่อน ปรับปรุง คิดวิเคราะห์ แก้ไข และเตรียมการกับอะไรหลายๆอย่างให้ลงตัวก่อนนะคะ เราจะแจ้งทุกคนให้ทราบอีกที ขอบคุณที่ติดตาม และทุกกำลังใจที่ส่งให้พวกเราเสมอมานะคะ ซึ่งหนุ่มโทนแฮก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับว่าขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างโทนไม่ทิ้งโทนไปไหน และขอบคุณพี่เจนที่มอบโอกาสให้เด็กน้อยคนนี้มาโดยตลอด โทนยังไม่เก่ง โทนเลยต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมาย ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่โทนสัญญาทุกๆครั้ง ที่โทนได้ทำหน้าที่ในค่าย โทนจะทำให้เต็มที่ที่สุด และต้องขอขอบคุณพี่ๆในค่ายทุกคน ที่คอยสอนน้อง คอยให้คำที่ปรึกษาน้องมาตลอด ไม่เคยทิ้งน้องไปไหน เรายังเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แค่ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องเดิน และสิ่งที่ค่ายมอบให้ ให้โทนมาโดยตลอด มันบอกกับใจโทนว่าเองต้องไปต่อ ซึ่งท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันสนั่นเลยนะคะ เอาเป็นว่างานนี้ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของน้องๆทุกคนแล้วนะคะ รักใครชอบใครก็ไปสนับสนุนกัน ส่วนทางค่ายที่เหลือสี่คนก็ยังคงมี plan ที่จะทำผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกเรื่อยๆ อย่างไรก็อย่าลืมติดตามผลงาน และเป็นกำลังใจให้กับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นกันด้วยนะคะ